ดังนั้นเชื่อว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยถึงแม้ทุกคนจะคุ้นชินกับโควิด สิบเก้า แล้ว แต่ว่าภาพรวมตลาดเนี่ยจะฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ กลไกนี้เนี่ยของตลาดเนี่ยจะช่วยในการ absorb supply คงค้าง ในขณะที่โครงการที่จะเปิดใหม่เนี่ยยังคงชะลอตัว
อืม
ตลาดเนี่ยจะมีการปรับตัวแล้วก็สร้างสมดุลของ demand และ supply เรื่องความต้องการพื้นฐานเนี่ยคือลูกค้าจะพิจารณาประเด็นแรกๆนะก็คือ ทำเลที่ตั้ง พื้นที่ใช้สอยจำนวนห้องนอนจำนวนที่จอดรถ ประเด็นต่อไปก็คือเรื่องของดีไซน์นะคะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยที่ถูกออกแบบหนึ่งเลยก็คือเรื่องของพื้นที่ห้องอเนกประสงค์
อ่ะ
นะซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของแต่ละครอบครัวคือรองรับสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยในวัยที่ต่างกันอาจจะมีความต้องการพื้นที่ส่วนตัวที่ต่างกันได้
อืม
ถ้าจะให้พี่แองจี้ compare แล้วกัน เปรียบเทียบระหว่างผู้ซื้อเนี่ยในปี สองพันสิบเก้า นะครับ กับผู้ซื้อในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย พี่แองจี้คิดว่าอะไรเป็นข้อแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดที่พี่แองจี้เห็นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันทำให้ขายโครงการยากขึ้นเยอะไหมครับ
ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเป็นกลุ่มเดิมๆนะคะแต่ว่าความต้องการของเขาเนี่ยคือเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามสถานการณ์เริ่มมองหาทำเลใหม่ๆหรือขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ Product ที่น่าสนใจกว่าเดิม ความท้าทายสำหรับการขายอสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบันคือการแข่งขันที่สูง ในสถานการณ์ที่ท้าทาย ซึ่งผู้พัฒนาโครงการเนี่ยก็ต้องออกแบบนะคะโดยการให้ความใส่ใจในรายละเอียดทุกรายละเอียดจริงๆ
คือถ้าพูดถึงในเรื่องของตลาดมือสองเนี่ยนะคะพี่อยากจะแบ่งออกมาให้ทราบกันก่อนว่าในส่วนของตัวตลาดมือสองหรือว่าตลาด resale จะมีลักษณะอยู่สองแบบนะคะซึ่งแบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบที่มีการซื้อขายกันในตึกที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยในส่วนของสถานการณ์โควิดนี่เองเนี่ยมันกลับกลายว่ามันมีผลดีด้วยซ้ำไปเพราะว่าจากตลาดบางตลาดอย่างเช่นโครงการบางโครงการเนี่ยที่มัน rare market มากๆไม่มี type นี้ออกมาขายนะคะเพราะทุกคนเก็บหมดก่อนหน้านั้นมันก็อาจจะอาจจะมีบ้างเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง ยูนิต
นะครับ ก็เลยอยากทราบว่าพอตลาดมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ข้อแตกต่างนะครับ หรือว่า price gap เนี่ยระหว่างตัวที่เป็น first hand sales กับ second hand sales เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ ช่วงนี้มันมีการมันมีการขึ้นการลงยังไงบ้างครับ
ที่ดินแพงขึ้นต้นทุนเพิ่มขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นทุนที่ดินเองหรือว่าต้นทุนค่าก่อสร้างนี่มันเพิ่มขึ้นฉะนั้นราคาต่อตารางเมตรเนี่ยมันก็เลยต้องปรับตัวสูงขึ้นด้วยเช่นกันซึ่งอพอเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าแกประหว่างราคาใหม่กับราคาเก่าเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่า ในส่วนของตัวทุกโครงการที่เป็นโครงการใหม่แกปความกว้างระหว่างตลาด มือหนึ่งกับมือสองเนี่ยมันจะเท่ากันหมดเพราะว่าตลาดมือสองบ้านเราพี่ต้องบอกว่ามันค่อนข้างซับซ้อนต่อให้ตลาดมือหนึ่งเนี่ยตึกสองตึกอยู่บนถนนเส้นเดียวกัน แต่ว่าคุณภาพลักษณะเด่นของแต่ละตึกไม่เหมือนกันฉะนั้นราคาต่อตารางเมตร นะคะความนิยมก็จะต่างกันด้วยคือในส่วนของตลาดเนี่ยนะคะตลาดต่างประเทศเนี่ยพี่เอกก็ยังมองว่าเป็นตลาดที่ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ถึงแม้ว่าจากสองปีที่ผ่านมาจะมีอุปสรรคในด้านการเดินทาง
ครับผม
ถูกไหมคะแต่ก็ยังมีการซื้อขายกันนะคะโดยผ่านช่องทางทางออนไลน์